แต่เมื่อกี้เผาแฟกในเคนชินจนเกลี้ยงเลย สวัสดีครับคุณเอ็นมา
ครับ
เออบิลลอส
กำลังเข้าโค้ดไปครับ
อืม
บอลเลย
บิลลอสถ้ายุบยุบฐานสามแล้วสร้างเสาวาร์ปให้ ให้คุณเอ็นมาแล้วก็ส่งดาบให้เขาไปไล่ตีบอสได้ไหม
ได้ได้ได้
จะได้ให้เขาเวลห้าสิบไวๆเอาห้าสิบภายในสิบนาทีนี้เลยนะ
ชุดเกาะทองเขาไปด้วย
ได้ได้เอาชุดเกราะทองไปให้ด้วย
เข้าไม่ได้เข้าโค้ดพี่คาโต้ไม่ได้
มันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
อ่า ลองอ๋อกำลังเข้า
ลองลอง โอเค
ตะกี้มัน error
มันเซิร์ฟผมมันเป็นอะไรไม่รู้ครั้งแรกมันจะ error ก่อนแล้วครั้งต่อไปจะเข้าได้
ยังไม่ได้ มันคืออย่างเงี้ยครับ
ใส่โค้ดผิดเหรอ
เวอร์ชันอะไร
เวอร์ชันไม่ตรงกันป่ะ
เวอร์ชัน Steam เนาะ
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อกดอันที่สาม
อ่าแล้วผมกดอันที่สามเนี่ยแล้วใส่โค้ดพี่ไปแล้ว
H สองสาม G ห้า D H สองสาม G ห้า D
เวอร์ชันไม่ตรงกัน
เออเวอร์ชันไม่ไม่ตรงกันโคตรเซ็งของพี่มันหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ไงอันนี้มันหนึ่งหนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง
เซ็งเลยเล่นไม่ได้
เพิ่งรู้ Steam กับ Xbox เล่นไม่ได้แต่เมื่อก่อนเล่นได้นะ ขอดูเมนูแป๊บนึงดิ
แต่ผม แต่ผมเล่นกับคน พิการได้เล่นกับพี่กันได้
เอาพี่กันเขาใช้ Steam เหมือนกันไงเอาแล้วนี่คือซื้อมาห้าร้อยเก้าสิบเลยหรือว่า
ยืมเพื่อนมาครับเพื่อนเขาแชร์มาให้
อ๋อดีจัง
ผมถึงบอกพี่ไงที่ผมคิดอะไม่ใช่ว่า ดูเพื่อนก่อนว่าเพื่อน เพื่อนพี่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถือว่ามันราคาถูกก็จริง อ่าเล่นเซิร์ฟเดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะไปเล่นกับเซิร์ฟพี่จัน
งั้น เออตั้งค่าก็โชว์ไม่ได้อีกเพราะมันต้องออกเกมงั้นบีลอสหลุด
ไม่ไม่เป็นไรเล่นเล่นกันเลย เล่นกับพี่กันก็ได้
โอเคเพราะผมเล่นกันโหดมากไงมีมอนที่บินเร็วสุดในเกมแล้วก็ มาถึงปั๊บก็ก็เคลียร์ยิมห้ายิมแล้วก็ทำอะไร